อ่ะพี่ก้อย
จ้า
อ่ะถามถึงนิกค่ะ
ค่ะคุณนิกกี้
อืมเป็นไงบ้างตอน
ไปในแง่มุมไหนคะ
สภาพจิตใจก่อนอ่ะ
สภาพจิตใจ เขาเข้มแข็งค่ะหนูว่าเขาเป็นคนแบบว่า
อืม
ล้มเร็วลุกเร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าตั้งแต่แบบคบกันมานี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเขาเครียดกับอะไรปกติเขาจะเจอดราม่านู่นนี่นั่นเยอะแต่ปกติเขาจะไม่ค่อย
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยเป็นไร
เพราะเรื่องนี้มันกระทบถึงครอบครัวด้วย
ด้วยเงินมันก็หายไปเยอะเนาะมันก็ต้องเครียดกันบ้างแหละเออก็เห็นเขาเครียดค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคแหละ
ใช่ ก่อนหน้านั้นเขาได้มาคุยหรือมาปรึกษาเราไหมเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
เขาเดินมาจริงจริงจริงโม
อืม
moment นั้นมันเกิดช่วงที่ไปภูเก็ต
ค่ะ
เออแล้วเขาเดินมาแต่เขาไม่ได้ปรึกษาเขาเดินมาบอกว่าพี่ได้ถึงโอนตังไปแล้วสองล้านกว่าบาท
อ่า
เราก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แต่เขาแบบประมาณว่าเขาเชื่อมากว่ามาว่าได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเป็นสิทธิ์ของเขาส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยได้แบบว่ามานั่งบอกอยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แค่เดินมาบอก
อืม อืม
แล้วเราก็เราก็ได้แต่แบบอวยพรว่ามันจะจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ่านไปประมาณสิบวันเราก็รู้เรื่องว่า
อืม
มันเออมันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นมานานหรือยัง ก้อย
พี่มันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากหนูว่าอาทิตย์หนึ่งมั้ง อาทิตย์หนึ่งป้าหรือสองอาทิตย์อะ
ที่เขาเข้าสู่วงการเนี้ยเหรอ
อย่าใช้คำว่าวงการเลย
เออเออเออ
<laughs> หนูว่ายังใช้ไม่ได้คือคือเหมือนกับว่าพอกลับมาพี่เมาส์ชวนแล้วก็พี่เมาส์กับคุณแม่เล่นไปก่อนแล้วแต่หนูจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วพอชวนปุ๊บพี่นิกกี้คือเขาเขาก็เหมือนว่าเขาไม่ได้คิดเยอะอะไรเงี้ยเขารู้สึกมันเป็นการลงทุนเขาก็แป๊บเดียวก็ไปเลยสองล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย
อ่า อืม ตอนแรกๆเราไม่ระแคะระคายแบบ เตือนเขาอะไรเลยเหรอ
หนูเออมันเตือนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเงินมันไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มาใช่เขาไม่ได้มาถามว่าเฮ้ยดีไหมเขาบอกว่ามันไปแล้วนะเงินมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนงงๆแบบหนึ่งคือ
เออเออ อืม
มันคนละทางอะก็จะไม่ใช่ทางนี้เท่าไหร่แต่พอในเมื่อเขาเลือกทำแล้วเราก็ได้แต่แบบเออเออขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
พอมันเลยเถิดเงินตัวเงินก็เกือบหกล้าน
ใช่คือจริงๆเราก็ว่าช่วงลุ้นมันคือช่วงที่ไม่รู้ว่าโดนโกงหรือไม่โดนโกง
อืม
นั่นน่ะก็ว่านั่นเป็นช่วงที่เครียดที่สุดแต่พอโดนโกงแล้วมันก็เหมือนแบบ
อืม
มันก็ไม่ใช่ความโลภนะพี่เนาะ มันน่าจะเป็นความแบบอ่ะทำใจ มันจะเข้าสู่โหมดทำใจแต่ตอนที่แบบโกงไหมวะมันต้องเขาโทรถามคนเยอะมากแบบ เจอรุ่นพี่แบบเฮ้ยสรุปมันจริงหรือมันไม่จริงเอาไป search เน็ตมีทั้งโดนโกงอะไรเงี้ยก็ว่าช่วงนั้นนะคือช่วงที่เขาน่าจะเครียดที่สุดอะ
เขามาพอพอรู้แล้วว่าเป็นเขาโดนโกงอ่ะเขามาคุยกับพี่ก้อยว่าไงบ้าง
หนูว่าเขาเซ็งมากแต่ก้อยว่าถ้าในบรรดาทั้งหมดก้อยว่าคือครอบครัวเขาโดนหนักหมายถึงว่าคุณแม่ก็ลงหมดพี่เมาก็ลงหมดซึ่งถ้าเขา
อืม ค่ะ อ่า
หมายถึงว่าถ้าเขาแบบ ไม่เข้มแข็งอ่ะก้อยว่ามันก็จะหนักอะไรเงี้ยแล้วก้อยก็บอกเขาว่าเอาพูดกันตรงๆว่าจากเงินที่เขาลงไปอ่ะคืออาจจะเจ็บแต่ว่าเรายังแบบฟื้นขึ้นมาได้อ่ะมันก็เป็นความเจ็บที่แบบเซ็งแต่ว่าเขายังฟื้นขึ้นมาได้ถ้าเทียบกับในทุกคนที่ลงทุนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม พี่ก้อยให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็อยากให้เขาเข้มแข็งก็กอดกอดอ้อรอไปเรื่อยหนูอะไม่ได้หนูไม่ได้อยากมาแบบ
อ่า
take it serious อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามแบบช่วย ช่วยช่วยเออช่วยเขาอารมณ์ดีแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่าอย่างนี้สิอย่างนี้สิหนูรู้สึกว่าเขาจัดการได้
อืม แล้วตอนนี้การงานเสียเลยไหมหรือว่าเขาตั้งหลักได้อยู่
ตั้งหลักได้แต่ช่วงแรกๆไม่หนูว่านี่คือความไม่ดีของเขาคือพอเขาเสียปุ๊บอะสิ่งที่เขาบอกหนูพูดว่าไม่ว่ายังไงเขาจะต้องได้เงินคืน ใช่หนึ่งหาใหม่ได้เงินคืนคือเขาจะต้องถ่าย YouTube
ค่ะอ่า
เสียไปหลักล้านแต่ว่าต้องได้เงินใช่ยังไงต้องได้เงินคืนจากการถ่าย
อ่า
YouTube แบบมีลูกค้าหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบได้ค่าวิวอะไรเงี้ยหลักหมื่นหลักพันก็ต้องได้เงินคืนมาบ้างแหละคือเขาคิดบวกอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบพอพอเราเห็น attitude เขาเราก็รู้สึกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วง
แต่เขาก็
ตัวหลักในการแบบเออปลอบน้องปลอบแม่
จะไปทางด่าค่ะ
ช่วยกันด่า
ก็คือแบบว่าเขาก็จะใจใจคือเขาก็พูดกันไปตรงเท่าที่หนูฟังอะสิ่งที่หนูว่ามันน่ารักก็คือเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ด่าเลยที่แบบน้องโดนโกงแต่เขาก็จะด่าถ้าแบบ น้องเขารู้สึกเขาไม่ไหวแล้วเพราะจริงๆพี่เมาไม่ได้โดนรอบแรกเขาเคยโดนมาก่อนหน้านั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งพี่นิกกี้เขารู้สึกว่า เหมือนถ้าล้มแล้วเหมือนมันล้มไปเลยคือพี่เมาก็ว่าเขาเขาเขาหนักทั้งด้านจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่พี่นิกกี้เสียใจมากกว่าเออพอเขา เขาก็จะไม่ได้ว่าที่น้องโดนโกงอ่ะเขาก็จะว่าที่แบบว่าเออมึงจะอะไรว่ามันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยจะเป็นทางนี้มากกว่า
มีความหวังว่าจะได้คืนไหมหรือว่าทำใจแล้ว
โห หนูยายเขาได้คืนนะแต่ถ้าพูดถ้าตามเนื้อผ้าจริงๆมันยากมากอ่ะพี่มันแบบ
อืม อืม
มันไปแล้วอะเขาคือใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ต้องทำใจเออ
เออคืนเถอะ <laughs> ยายเขาได้คืนน่ะสงสารแม่เขาสงสารน้องเขาค่ะ
อืม อืมเป็นบทเรียนกับเขาเลยไหมตัว
หนูว่าเขาน่าจะจำไปจนตายเลยมั้งเพราะว่ามันเป็นการโอนเงินที่เร็วมากแล้วก็เป็นระยะเวลาที่เยอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็พูดตรงๆคือครั้งคุณแม่เราก็พี่เมาคือ คือคือปกติสมมติว่าเรามีแสนหนึ่งเราอาจจะลงสักหมื่นหนึ่งแต่นี่เป็นแบบสาง
อืม อ่า
all in ไงเป็นบ้านเป็นบ้าน all in อะไรอย่างเงี้ยมีแสนลงเก้าหมื่นเก้าอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบหนักหน่อย
อันในฐานะที่เราใช้คำว่าคำว่าแฟนกันแล้วเราโกรธเขาไหมที่แบบว่าเขาทำแบบนี้เราไม่ปรึกษาเราตั้งแต่แรก
ค่ะ ไม่เลยอ่ะ
อืม
ก็จะเป็น inner ว่าอ่าเราก็ได้รู้นะ
เออ
ไม่ก็ไม่โกรธอ่ะหนูใช่มันเป็นการตัดสินใจของเขาเป็นประสบการณ์ค่ะ
เป็นประสบการณ์เนาะ
อืมหลังจากนี้คงจะไปช่วยจัดการชีวิตเขามากขึ้นไหมพี่ก้อย
อืม ก็อาจจะแค่ถามว่าสองล้านสี่ก็ต้องก็ต้องคุยกันนิดนึงเนาะว่าเออจะโอนไม่โอนเออเตือนสติแต่สุดท้ายหนูหนูว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ
เออ อืม อ่ะ
คือแบบอยากทำอะไรมันเป็นเงินของเขาสิทธิ์ของเขาหนูแล้วแต่เขาค่ะ
อ่ะเรื่องขำๆบ้าง
เออ
คำๆทำไมอ่ะ
ล่าสุดรูปคู่
เอาเสื้อไปซักแล้ว
เอาพี่เกด
เออ
เออยังไง
นางชอบคนสวยมา
เป็นไงชอบมากเลยเหรอ เออ
ก เอาจะไปซักค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาเอาเอาเรื่องกับพี่เกดก่อนเออชอบกันขนาดไหน
รูปก่อนใช่ไหมคือจริงๆเขาเป็นคนชอบคนสวยถึงเจอพี่ใหม่ดาวิกานางก็พี่คือเขาเป็นคนตาออกหน้าออกไปเราเห็นก็จะเขินแบบ
อ่า อ่า
เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกใช่แล้วเราเห็นแล้วก็แต่นี่ไม่เก็บอาการอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ็นดูค่ะเหมือนกับเราเจอคนหล่ออะไรเงี้ยเออแล้วพอกับพี่เกดเขาก็ลงเห็นหน้าก็แบบยิ้มหวานอะไรเงี้ยก็เลยแซวไม่มีอะไร
ค่ะ อ่า อืม โดนดับฝัน
อืมก็พอนางบอกนางไปซักใช่ไหมเออพอดีว่าแบบว่าได้แวะไปบ้านเขาพอดีอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันมันวางอยู่กูซะหน่อย
อืม
<laughs> เออประมาณนั้นใช่ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้กันทุกคนสาว
เขาก็หนูว่าเขา
แกล้งแกล้งขี้เล่นเออ
เป็นเออแกล้งๆด้วยแล้วก็สำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอะที่พูดตรงๆสมมติหนูเจอคนหล่ออะหนูก็รู้สึกว่าโหยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราเรารู้สึกว่ามันอยู่อยู่มันมีเส้นที่ให้เกียรติกันนะคะอะไรเล่นอะไรจริงเราก็เรารู้
อืม ค่ะ อืม แฟนคลับก็เข้ามาบอกว่าเอ้ยพี่พี่ก้อยแกล้งพี่นิกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอยากบอกเขาไหมจริงๆดีแล้วที่แบบว่าทำขนาดนั้น
ไม่ถึงว่าอะไรนะคะเกินไปที่เอาเสื้อไปซัก
เออเออ
มันจะไม่ซักเหรอ <laughs> ไม่มีแฟนอะเออจะเก็บเหรอเออก็
ไม่ ไม่แบบดับฝันอะไรแบบเนี้ยเออ
อ๋อดับฝัน ก็อยู่ในฝันเถอะนะเราก็ไปซักปกติเออแล้วพี่เกเขาก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นมุกมากกว่าก้อยว่านะ
อืม
เราไม่ได้หึงจริงๆเนาะ
ชิวๆโอ้ยไม่เพราะว่า ไม่
เป็นทุกคน
หนูว่าอันนี้มันหนึ่งเป็นงานสองหนูมันเป็นนิสัยเขาหนูว่าหนูรับกับสิ่งนั้นได้ไปแล้ว
อ่า ค่ะ อืม
ใช่หนูว่าถ้าจะ คบเขาก็น่าจะต้องรู้สิ่งนี้เป็นเป็นพื้นเขาอยู่แล้วแต่ถ้ามันมาเป็นเรื่องจริงไอ้นี่จริงมันจะอีกแบบหนึ่งเลยค่ะไม่มีทางที่มันจะมาพิมพ์เล่นอย่างนี้หรอก
อืม อืม ไม่ปล่อยให้เขามโนไปหน่อยนิดนึงเหรอ
เออ อะไรนะคะ
ไม่ปล่อยให้เขาฝันไปนิดนึงเหรอ
ต้องไปถามแฟนพี่เกดก่อน <laughs> แฟนพี่เกดอาจจะว่าเฮ้ยมึงใครอะไรอย่างเงี้ยเอ
อ๋อเป็นห่วงพี่เกดเออ
อใช่แต่ว่าหนูชิวๆค่ะสนุกสนุก
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับบายครับ